รดต้นพริกไปเมื่อไหร่จะโตนะคะสำหรับคลิปนี้ก็นะคะ มาอยู่กับเจ้ยจำปาดงอีกแล้วนะ รดต้นพริกไป ไม่รู้เมื่อไหร่มันจะโต ดินมันแห้ง แห้งดินแห้ง รดน้ำทุกวันแต่ก็แห้งทุกวัน ต้นบักพริกใส่ปุ๋ยแล้วนะคะ ก็เลย ต้องได้รดทุกวัน กลัวปุ๋ยจะกัดมัน รดน้ำทุกวันทุกวัน เดี๋ยวมันจะได้ผลผลิตให้กิน ดินมันแห้ง ทำเป็นหลุมเป็นหลุมอยู่ก็ ยังจะแห้ง ใส่ปุ๋ยแล้ว ต้นพริกเดี๋ยวมันก็จะออกแล้ว ปลูกเอาไว้ไม่รู้ว่ากี่ เดือนจะได้เก็บเนาะ นี่ก็กี่เดือนแล้วจะได้เก็บ ดินมันแห้ง ดินมันแห้งเกิน ก็จะใหญ่แล้ว ออก ตามกิ่งก้านแล้ว คงจะสวย ป้ายเนี่ย มันก็จะแตกกิ่งออก งามแล้ว งามแล้วงามแล้ว เริ่มแตกแล้ว เริ่มงามแล้ว ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยมันก็จะเนาะ มันก็งามแล้วล่ะ รดน้ำทุกวันทุกวัน จะงามแล้ว ทุกวัน ผักอีตูก็ออกดอกแล้ว ออกดอกแล้ว ต้นน้อยๆนะคะ เพราะว่ามันดินไม่งาม พริกก็จะปลูกเป็นหลุมสองสามต้น สามสี่ต้นไป ปลา หิวเหยื่อแล้ว ยังไม่ได้มาให้ปลากินเลยเนี่ย มากินมากินมากิน อาหารวันละหนึ่งรอบ มาแล้ว ปลาตะเพียน ให้อาหารทุกวันทุกวันนะคะ เพราะว่ามัน จะได้มาดูด้วยนะคะ ว่ามันเหลือเยอะเหลือน้อย มาแล้ว ตัวปลา เราไม่ให้อาหารมันก็ไม่มา ถ้าเราเอาอาหารมาให้มันก็มาเต็มเลย บางทีก็มาให้ตอนเช้า บางทีก็มาให้ตอนเย็นแบบนี้นะคะ ยังเหลือเยอะอยู่ เอาอะไรมาลงก็หมดเลยนะคะ เอาผัก อะไรมาปลูกนะคะ ผักบุ้งอะไรไม่มีเหลือนะคะ ปลากินหมด นี่แหละมาดูปลาทุกวันทุกวัน ไม่รู้ไปอะไรเนาะตอนช่วงนี้นะคะ ใกล้ค่ำเรามาให้อาหารปลา ถือว่าไม่กว้างเท่าไหร่นะคะ แต่ปลาก็ยังเหลือเยอะอยู่ น่าเลี้ยงเหมือนกันนะคะเนาะ เราก็พา เอฟ ซี มาดูด้วยนะคะ แล้วก็ ให้อาหารปลา มาทำ ถากถางตรงนี้บ้างเนาะ มัน รกมองไม่ค่อยเห็น ก็เลยมาถากถางบ้าง ให้อาหารปลาบ้างเนาะ รดน้ำผักหวานบ้าง ทำได้หลายอย่างนะคะ ทุกวัน โอ้ น่าดู น่าดูเนาะ นี่แหละเราเลี้ยงไว้นะคะ เพราะว่า ปลา พอเวลาเราไม่มีกิน ก็มาหา แต่ก็เลี้ยงไว้นี่แหละเนาะ ทุกปีทุกปีนะคะ เราก็จะเลี้ยงปลา ตะเพียนนี่แหละ เลี้ยงง่ายค่ะ แค่หัวอาหารมา ให้ก็โห เยอะแยะยุบยับมากินแล้ว ตัวละ ไม่ถึงโลนะคะ ตัวไม่ถึงโล เพราะว่า มันไม่มีอะไรเลยสระนี้เนาะ เอาผักบุ้งนะคะ มาวาง ลงไปจน ปลาก็กินหมด ทั้งผักบุ้งทั้งผักก้านจองไม่มีเหลือ ทิ้งลงไปไม่ เกินสองสามวันนะคะ หมด วันนั้นเอาแหนแดงมา เอามาก็โอ้พอเราทิ้งลงไป ก็มากินแล้ว ไม่มีปลาอะไรนะคะ ปลาช่อนปลาอะไรก็ไม่มี เพราะว่า ถ้ามีปลาช่อนนะคะ ปลาตะเพียนก็จะไม่เหลือ นี่มีแต่ปลาตะเพียนนะคะ ปลากินเหยื่อนี่น่าดูมากเลย ตัวใหญ่ซะด้วยนะ เท่าฝ่ามือ ตัวใหญ่อยู่นะคะ มันไม่ได้ค่อยลอยคอขึ้นมาแบบว่ามัน ไม่เห็นตัว บางทีก็ตัวน้อย บางทีก็ตัวใหญ่ ดูปลากินอาหารก็เนาะทุกวันทุกวันก็จะมา ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เป็นกำลังใจให้เจ้ยจำปาดงด้วยเด้อค่ะ ไม่มีอะไรทำก็พา เอฟ ซี มาดูแต่ปลา เลี้ยงปลาแล้วก็เนาะ เก็บผักหวานนี่แหละเหมือนเดิมนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้ค่อยเจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ